ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน สิบ Digimon ร่าง X-Antibody กันใน part ที่ หก แล้วนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปฟังกันเลยดีกว่า รายแรกของเราในวันนี้ก็คือพูโลโลมอนนะฮะ คือดิจิมอนเผ่าตัวอ่อนไร้ประเภทร่างทารกที่มี X-Antibody อยู่ในตัวแม้ว่าในชื่อจะไม่มีคำว่า X ก็ตามนะฮะ เขานะฮะจะบินไปบินมาด้วยปีก สาม อันที่ซ้อนทับกันอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่มีความแข็งแกร่งมากนักในตอนนี้ แต่ก็เป็นการยากมากที่จะจับเขาได้เพราะว่าเขาบินมั่วซั่วตัวเหลวไปหมดทำให้ศัตรูนั้นรำคาญแบบสุดๆไปเลยนะฮะท่าไม้ตายของเขาก็คือชิคุริโตะนะฮะจะเป็นการแทงเหล็กในพิษใส่ศัตรู ลายที่สองนะฮะฟันบีมอนหรือแฟนบีมอนเขาคือดิจิมอนเผ่าแมลงประเภทไวรัสร่างเจริญวัย เป็นร่างต่อมาของพูโลโลมอนฮะเขาอาศัยอยู่ที่ Royal Base ซึ่งเป็นที่ที่เหล่าผึ้งอย่างอ่าร่างพัฒนาต่อๆไปของเขาอย่างวอสมอนแคนนอนบีมอนแล้วก็ไทเกอร์เวสปามอนนั้นอาศัยอยู่ร่วมกันนะฮะเขาเป็นผึ้งผู้อุทิศตนแล้วก็มีนิสัยที่ร่าเริงมากทำให้เขานะฮะสามารถเข้ากับพาวมอนหรือว่าลิลลิมอนได้เป็นอย่างดีเขามีหน้าที่นะฮะไปหาข้อมูลจากอ่าพวกดอกไม้หรือว่าผักต่างๆที่อยู่นอกรังนะฮะกลับเข้ามาในรังทีละนิดทีละนิดเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างบางอย่างนะฮะทำให้เขานะฮะถือว่าเป็นดิจิมอนประเภทไวรัสและรังของเขานะฮะเต็มไปด้วยดิจิมอนที่ทรงพลังทำให้เราไม่สามารถเข้าไปได้และเป้าหมายในการนำวัตถุดิบมาที่รังของเขาเพื่อสร้างอะไรนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะฮะไม่มีใครรู้และเขาก็ฉลาดพอที่จะเลือกหนีมากกว่าสู้ท่าไม้ตายของเขาก็คือฮาจิฮาจิคอนะฮะพูดง่ายๆก็คือเป็นการใช้เสาอากาศที่อยู่บนหัวเนี่ยฮะเรียกแบบรุ่นพี่ที่พัฒนาแล้วมารุมกระทืบศัตรูแทนในขณะที่ตัวเองนั้นก็หนีไปนะฮะ ลายที่สามนะฮะวอสมอนเขาคือดิจิมอนเผ่าไซบอร์กประเภทไวรัสร่างโตเต็มวัยเป็นร่างพัฒนาแล้วของฟันบีมอนนะฮะที่มี X-Antibody อยู่ในตัวเขามีหน้าที่ปกป้อง Royal Base นะฮะเสาอากาศบนหัวของเขาเนี่ยมีหน้าที่ในการตรวจจับสิ่งรอบข้างที่ดีเยี่ยมมากทำให้เขานะฮะเหมาะแก่การเป็นหน่วยลาดตระเวนรอบรังหากมีใครนะฮะที่เข้ามาใกล้รังของพวกเขามากเกินไปเขาก็พร้อมที่จะจู่โจมอย่างรวดเร็วโดยการใช้ใบพัดที่อยู่ที่หลังแล้วก็ตัวช่วยทรงตัวที่อยู่ด้านหลังนะฮะทำให้เขาขยับได้ทุกทิศทางอย่างว่องไวถ้าเจอศัตรูที่เก่งกาจพอนะฮะเขาก็พร้อมที่จะเป่ามาด้วยปืนใหญ่เลเซอร์ท่าไม้ตายของเขาก็คือ Turbo Stinger นะฮะจะเป็นการยิงเลเซอร์ออกมาจากก้นแบบรัวๆใส่ศัตรู ลายที่สี่นะฮะ Cannon Beemon เขาคือดิจิมอนเผ่าไซบอร์กประเภทไวรัสร่างสมบูรณ์ที่เป็นร่างพัฒนาแล้วของวอสมอนนะฮะที่มี X-Antibody อยู่ในตัวเขามีขนาดตัวที่ใหญ่โตแล้วก็มีอาวุธหนักที่ติดตั้งอยู่จำนวนมากนะฮะบนตัวที่สามารถกวาดล้างศัตรูเป็นวงกว้างได้เลยท่าไม้ตายของเขาก็คือ Sky Rocket Infinity นะฮะจะเป็นการปล่อยระเบิดทำลายล้างออกมาจากบนตัวที่มีพลังทำลายล้างรุนแรงและก็กว้างขวางมากและเขาก็จะไม่หยุดนะฮะจนกว่าศัตรูนั้นจะหายไปจากสายตา ลายที่ ห้า นะฮะ Tiger Vespamon เขาคือดิจิมอนเผ่าไซบอร์กประเภทไวรัสร่างสุดยอด เป็นร่างพัฒนาแล้วของ Canon Beemon นะฮะ ที่มี X-Antibody อยู่ในตัว เขามีพละกำลังและก็การเคลื่อนไหวที่เหลือล้นจนว่ากันว่าเขาไม่เคยหยุดขยับตัวเลยในการต่อสู้นะฮะ เขาคือที่สุดของที่สุดที่มีเพียง ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ของพวกในรังผึ้งอย่าง Royal Base เท่านั้นนะฮะ ที่จะถูกแต่งตั้งเป็น Covert Honey Corps Royal Commando และก็ได้รับ code name ว่า Tiger นะฮะ และก็เขาเป็นคนที่มีความสามารถสู้ตัวต่อตัวที่สูงมาก อาวุธที่เขาถืออยู่นะฮะ จะเป็นดาบคู่ที่มีรูปร่างคล้ายกับเขี้ยวของเสือนะฮะ อย่าง Royal Meister ท่าไม้ตายของเขาก็คือ Mach Stinger V นะฮะ จะเป็นการแทงศัตรูด้วย Royal Meister ลายที่ หก นะฮะ เกโซมอน X คือเกโซมอนที่ได้รับ X-Antibody เข้าไป เขาคือดิจิมอนเผ่าโมลัส หรือว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังประเภทไวรัสร่างโตเต็มวัยนะฮะ สำหรับรายนี้เนี่ยถือว่ามาแปลกมาก เพราะว่าหลังจากที่ได้รับ X-Antibody เข้าไปในตัวแล้ว มันกลับทำให้พิษในร่างของเขานะฮะ มีแบบว่าพลังที่สูงขึ้นจนกัดกินร่างกายตัวเอง กลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวแล้วก็อันตรายเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันชอบโจมตีเหยื่อนะฮะที่ไม่ว่าจะเข้ามาใกล้หรือไม่ในถิ่นของมันก็ตาม คือจะเข้ามาหรือไม่กูก็ไปกัดมึงอยู่ดี พอมันกัดศัตรูเสร็จแล้วนะฮะมันจะปล่อยพิษของมันทำให้เหยื่อนั้นเป็นอัมพาต หลังจากนั้นผมก็คงไม่จำเป็นต้องอธิบายต่อว่ามันจะทำอะไรต่อจากนั้นกับเหยื่อนะฮะท่าไม้ตายของเขาก็คือ Mad Viking จะเป็นการกัดศัตรูด้วยปากจากหนวดนะฮะ ลายที่ เจ็ด นะฮะฮากูลูมอน X คือฮากูลูมอนที่ได้รับ X Antibody เข้าไป เขาคือดิจิมอนเผ่าเครื่องจักรประเภทไวรัสร่างเจริญวัย ในร่างนี้นะฮะเขาจะมีสหายใหม่อย่างโคฮากูลูมอนอยู่ข้างหลัง สอง ตัว ซึ่งเป็นดิจิมอนที่มีไวรัสคอมพิวเตอร์ร้ายแรงบรรจุอยู่ด้วย แต่ว่ากันว่าทั้งฮากูลูมอน X และก็โคฮากูลูมอนนั้นไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะฮะ พวกมันทำได้แค่หมุนไปมาด้วยกัน และก็ถ้าหากหมุนผิดจังหวะนะฮะ โคฮากูลูมอนเนี่ยก็จะร่วงออกไปจากตัวและหนีไปเลย เพื่อที่จะทำให้ฮากูลูมอน X นั้นไม่ได้รับความเสียหายนะฮะ และเฟืองที่มือของเขาเนี่ยก็มีสว่านอีกด้วย อย่าเข้าไปใกล้เชียวไม่งั้นอาจจะแบบเจ็บตัวได้แบบไม่รู้ตัวท่าไม้ตายของเขาก็คือโคฮากูลูมอนนะฮะ คือเป็นชื่อท่าคือเรียกเพื่อนมาเลยนี่แหละ จะเป็นการหมุนโคฮากูลูมอนที่อยู่ข้างหลังนะเพื่อปล่อยไวรัสคอมพิวเตอร์ออกมา ลายที่ แปด นะฮะ Thunderballmon X คือ Thunderballmon ที่ได้รับ X Antibody เข้าไป เขาคือดิจิมอนเผ่ากลายพันธุ์ประเภท Data ร่างโตเต็มวัยนะฮะ ที่พัฒนาร่างมาจากฮากูลูมอน X ในร่างนี้นะฮะ พลังไฟฟ้าของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น และแสดงให้เห็นถึงพลังช็อตไฟฟ้าที่รุนแรงมากกว่าเดิมเพียงแค่ชกหรือว่าเตะเท่านั้น แถมเขายังสามารถทำให้ดิจิมอนตัวใหญ่ๆสูญเสียใจสู้ด้วยท่า Thunder Bomber ได้ ที่จะเป็นการสร้างแรงระเบิดไฟฟ้าขนาดใหญ่จากการใช้การชกแบบแอนโนดซึ่งเป็นขั้วบวก แล้วก็การเตะแบบแคโทดหรือว่าแบบขั้วลบนะฮะท่าไม้ตายของเขาก็คือ Thunderball จะเป็นการยิงบอลไฟฟ้าออกมาที่มีพลังถึง สิบ ล้านโวลต์ใส่ศัตรู อะไรมันจะเวอร์วังขนาดนั้นเล่นเอาซะปิกาจูเนี่ยชิดซ้ายไปเลยนะฮะ ลายที่ เก้า นะฮะ เมทัลมาเมมอน X เขาคือเมทัลมาเมมอนที่ได้รับ X-Antibody เข้าไป เป็นดิจิมอนเผ่าไซบอร์กประเภท Data ร่างสมบูรณ์นะฮะ ที่พัฒนาร่างมาจาก Thunderballmon X ในร่างนี้เขาอัปเกรดอุปกรณ์ไฮเทคของตัวเองทั้งหมดทั่วร่างมากกว่าเดิมเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กลายเป็นว่า เออถ้าจะขนาดนี้แล้วผมว่าอัพให้มันเต็มร้อยไปเลยไม่ดีกว่าหรอ ยังจะขาดอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำไม จะได้เปลี่ยนเผ่าให้กลายเป็นเครื่องจักรเต็มตัวไปเลยเนาะฮะ เวลาการต่อสู้เริ่มขึ้นนะฮะ เขาจะใช้ปืนพลังงานไฮเทคอย่างไซโคบลัสเตอร์ที่มีกระสุนพลังงานหลายรูปแบบโจมตีศัตรูนะฮะ ท่าไม้ตายของเขาก็คือ Energy Laser Bomb นะฮะ จะเป็นการยิงเลเซอร์ที่มีแรงระเบิดใส่ศัตรู ลายที่ สิบ นะฮะ Prince Mamemon X คือ Prince Mamemon ที่ได้รับ X-Antibody เข้าไป เขาคือดิจิมอนกลายพันธุ์ประเภท Data ร่างสุดยอดที่พัฒนาร่างมาจาก Metal Mamemon X นะฮะ ในร่างนี้นะฮะ ขาของเขาจะยาวขึ้นและหน้าตาดูหล่อเหลาเลยนะฮะ จากที่แบบของเดิมเนี่ยดูปัญญาอ่อนและกิ๊กก๊อก คราวนี้เอาซะหล่อเลย แต่มีข่าวลือว่าที่จริงนะฮะเขาไม่ได้สูงขึ้น มันเป็นแค่ข่าวลือนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาใช้ Secret Boost ในการช่วยทำให้ตัวเองสูงขึ้นพูดง่ายๆก็คือนะฮะความจริงเนี่ยเขาสูงเท่าเดิมแหละ แต่มันมีแบบตัวช่วยทำให้ขาดูยาวขึ้น เขาก็เลยแบบดูงดงามแล้วก็สง่ามากๆในร่างนี้ท่าไม้ตายใหม่ของเขาอย่าง Delmo Walking นะฮะจะทำให้ศัตรูนั้นที่เห็นเนี่ยแบบรู้สึกอยากจะเดินหนีไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าไอ้ท่านี้มันมีอะไรพิเศษถึงทำให้คนที่แบบเห็นเนี่ยอยากจะเดินหนีแล้วก็นะทั้งๆที่แบบว่าท่าไม้ตายเดิมอย่าง Smiley Headbutt เนี่ยก็ดูจะแรงกว่าอยู่แล้วท่านี้ดูเหมือนว่าเป็นท่าทำให้ศัตรูเบื่อมากกว่า ก็จบกันไปแล้วนะฮะ กับ สิบ Digimon ร่าง X-Antibody ใน part ที่ หก นี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณมากจริงๆ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ